วันนี้เราอยู่ที่สุราษฎร์ดูทะเลสวยมาก ทะเลสวยไหม
ฉลามสวยไหม
สวย สวยมาก
สวยไหม
สวย สวยไหมทะเล สวย เราอยู่ที่อะไรนะรุ่งอรุณรีสอร์ทใช่ไหม เออ เป็นรีสอร์ทนะครับ ที่อยู่ตรงหาด ไม่รู้ว่าหาดชื่ออะไรนะ แหลม จะไม่ได้ <laughs> ไม่มีใครรู้ เออแหละแต่เรามาเที่ยวที่นี่กันนะครับ แล้วก็พรุ่งนี้เราจะไปต่อที่ภูเก็ต มีไม่แน่ใจว่าเสียงมันได้ยินหรือเปล่าตอนนี้เพราะว่ามีลมแรงด้วย เราดูแสงสวยมาก แล้วเธอก็ได้ เราถือกระเป๋าให้ เราไม่เป็นไรกับการถือกระเป๋า
จ้า พอเปลี่ยนปุ๊บ personality ไม่พอถือกระเป๋าปุ๊บ
ก็ไม่เป็นไร
personality เปลี่ยนจ้ะ
แล้วก็ท่าทางการเดินทุกอย่าง มันเปลี่ยนแบบอีกที อีกแบบหนึ่งเลยนะ
ดูโน่หรือคุณโน่คน
happy มาก
Bruce happy
เฮ้ยเราอยากไปล้างเท้า
เอาไปเลย
ในน้ำแต่ว่ามันมีแบบ มีขยะนิดนึง แล้วก็โอเคเรากลัวน้ำทะเล
ถ้าต้องถอดรองเท้าที่รัก
ทะเลสีดำ ไม่นานก็เช้า
เขาไปยืนกับคุณโน่ดีเดี๋ยวเราถ่ายรูปให้
ถ่ายรูปกัน
No, not the boy.
Get my hair out.
โอ้ยเหนื่อยมาก วิ่งตามแต่หมา
<laughs>
<laughs> นี่ถามดูเป็นไงบ้าง
เป็นไงบ้างโมโน่อยากจะหาเรื่องกับหมาตัวใหญ่มากเลยนะ
เหนื่อยมาก
มาพันธุ์อะไรนะ Alsatian หรือเปล่าเขาเรียกว่าเอาเออใช่ใช่
เมื่อกี้เหรอ อ๋อ เมื่อกี้German Shepherd
German Shepherd เออใช่ใช่แต่โมโน่ก็อยากจะหาเรื่องกับมัน แล้วก็หาเรื่องกับคนอีกมากจริงๆ
แต่เธอเป็นแค่ชิสุ
แต่ว่าสุดท้ายแล้วเราได้มาถึงโต๊ะกินข้าวแล้วเราจะเลือกข้าวกิน
ใช่
กำลัง ดูอยู่ว่าพ่อจะกินอะไร เพราะว่าพ่อกินมังก็เลยกับเจ วีแกนก็เลยจะกินส้มตำไทย
อือฮึ ใช
เจ แล้วก็
่
ข้าว ผัดผัก ผัดผักทั้งหมดนั่นแหละ
Pineapple and rice.
<laughs> Yeah, pineapple rice ข้าวผัดสับปะรด
Man doesn't want pineapple and rice. Huh? สับปะรด
สับปะรด is pineapple
ไป
สับปะรด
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 Yep, pineapple ข้าว
Yeah, no, it's not my สับปะรด
ไม่เอาสับปะรด
Yeah,
Exactly.
yeah, our สับปะรด Yeah.
Hey, what's สับปะรด now?
ไม่เอาไม่เอา
<laughs> นี่เราย้ายมาอยู่ข้างในแล้วเพราะว่า ลมแรงมากมากใช่ ไหม
It feels like I have glue on my face.
Yeah.
I think I've been it's like a nuclear reactor.
นี่ถ้าคำศัพท์เนี่ยเราต้องแปลเลย
ก็ต้องไป ขอโทษนะ
เราจะแปลให้นะ เหมือนรู้สึกเหมือนมีกาว
I'm sure I can smell
มี
ติดหน้า
alpha.
ขาวติดอยู่ที่หน้า
แล้วกำลังสีอะไรนะ อะไรเกี่ยวกับ
I can smell Alsatian.
What did you say about nuclear? Nuclear what?
Yeah, that's what he said.
No, it's good.
No, it's like radiation.
อ๋อเหมือนพลังรังสีที่
อือรังสี
กำลัง
It probably is radiation from the sea, actually.
ว้า
อ๋อ
วนี่เปิด
พอแล้ว
ว้าวเยอะมาก
ว้าว
นี่รวมมิตรใช่ไหม
อ่าฮะ
ว้าว น่ากินมาก
ว้า วขอบคุณค่ะ
น่ากินมากคุณครับ น่ากินมากทอดมันกุ้งแล้วก็
ข้าวผัด
นี่อันนี้ข้าวผัดที่เราสั่ง
ใช่เราเขียนว่าขนาดกลางแต่ว่าเราไม่รู้
นี่กลาง นี่อาจจะไม่มองไม่เห็นในกล้องเลยนะแต่ว่าดู
Too big. I'm not sure.
มันหนัก มากนี่ลองจับดูไหม
I bet you.
มันหนักมาก เดี๋ยวว่าตรงนี้เอานั้นออกโซโซ ว้าว ตำไข่เค็มอ่ะที่ผมบอกตอนแรกใช่ไหมว่าสุราษฎร์
สุราษฎร์
ดังเรื่องไข่เค็ม
คำขวัญคือหอยใหญ่ไข่เค็ม
นี่คือไข่ อ๋อฮะ
หอยใหญ่ไข่เค็มหอยใหญ่
หอยใหญ่อ๋ออ๋อ
หอยคือหอย
อ่า
คือ oyster หอยอะไรแมลง
ไข่เค็มอ่า
หอยนางรม
ฮะ อ๋อโอเคลองงงมากกว่าเดิมแต่ว่า
รู้สึกว่าที่ นี่ดังหอยนางรม
นะฮะ แล้วก็ไข่เค็ม
กับไข่เค็ม
อันนี้ไข่เค็มสุราษฎร์หรือเปล่า
ใช่ต้องใช่
<laughs> น่าจะใช่ด้วย
ใช่ต้องใช่
แต่ว่า
ถ้าตำไข่เค็มมาแล้วไม่ใช่ไข่เค็มสุราษฎร์ก็ไม่ใช่
ไข่เค็มทั้งหมดมาจากสุราษฎร์อย่างเดียว
ไม่รู้
<laughs> เขาผลิตที่นี่เป็นสูตรลับที่ไม่มีใครรู้นอกจากสุราษฎร์เรากำลังสร้างเรื่องอะไรก็ไม่รู้ไม่เป็นไร
กูก็ไม่รู้เหมือนกัน เอียง
<laughs> อยากลองทอดมันไก่ มีจิ้มไหมมีจิ้มใน
อันนั้นมันเป็นซุปมันเป็นน้ำจิ้ม
ที่มันมากับอันนี้ไม่ใช่เรา
ใช่
ลองกินมันกัน
น่า finally it's your ส้มตำ
เหนียวส้มตำเอเชีย ส้มตำเจมัน ขอบคุณครับโอ้
ว้าว
มีถั่วเยอะ นี่คือไข่เค็มสุราษฎร์
ใช่
นะมา
เผ็ดไหม เผ็ดไหม
มา
โอเค
ว้าว
อืม
ไข่เค็มอร่อยมาก
อืม
เค็มจริง
อร่อย
<laughs> ว้าวจะลองกินยังไข่เค็ม
กินอืม
<laughs> คือมันเค็มมากจริง
อืม
แบบ
อืมอืมอร่อย
อร่อยเนาะ
ว้าว
ว้าว ขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ อ๋อนั่น
ว้าว
What is this?
This is chili
อ๋อนี่เห็ดอันนั้นที่เขาบอกใช่ไหม
That's mushroom.
ใช่ใช่ That's mushroom
เห็ด ฟางเห็
ใช่เห็ดฟาง
ดฟางเออจำได้แล้วกินไหม <laughs> นี่เห็ดฟาง
เห็ดฟาง it's straw
ที่มันจะแบบไม่ใช่กรอบมันจะเหมือนเหนียวมันต้องเคี้ยวเยอะใช่ไหม
ใช่ใช่
เออ มีผัก ถั่วฝักยาว
ถั่วฝักยาว
แล้วก็น่ะเป็นเหมือนเครื่องแกงแล้วแหละเนาะ ว้าว นี่มาแล้ว จะได้กินด้วยกัน เผ็ด
เผ็ดมาก
Pardon?
เผ็ด เผ็ดมาก
Pit.
เผ็ด
Ma.
เผ็ด
มาก
D D D.
เผ็ดมากดีดีดี
ว้ายไม่เห็นอะไรเลยค่ะทุกคน ไม่ได้เอาไฟมาด้วยค่ะทุกคน
เออ กำลังทำอะไร
กำลังเล่นชิงช้า
เล่นชิงช้า ชิงช้า วิ่ หลังจากนี้ก็คงแบบว่า ก็ถึงมาพรุ่งนี้แล้วแล้ว
กลับ แล้วก็ลง
ไปที่ภูเก็ตต่อแล้วก็บอกแล้วว่า จะไปต่อที่ภูเก็ต
ใช่ ใช่
แล้วเราจะทำอะไรเนี่ยจริงๆใช
เราก็จะไปเจอพ่อกับแม่แล้ว แล้วก็ไปเที่ย
่ ก็คงไม่ลงอันนี้เพราะว่าผมไม่เห็นอะไรเลย
ว มองไม่เห็นอะไรเลย
ไม่เห็นอะไรเลยสวัสดีครับทุกคนนี่คือวันที่2ที่อยู่สุราษฎร์นะครับเมื่อคืนก็หลับไปตอนไหนก็ไม่รู้แต่ว่าวันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดภูเก็ตนะครับ ต้องขับไปอีก4ชั่วโมงครับก็เลยก็คงไปแวะกินข้าว ตอนนี้ ก็เวลาประมาณนะ11โมงเกือบเที่ยงนั่นแหละก็น่าจะเที่ยงแล้ว <laughs> ก็เลยถึงเวลาที่ควรจะกินอาหารเที่ยงเนาะ
ฮะ
นี่กับพ่อที่เขานอนตรงนี้
โอ้มอ
<laughs> ฮัลโหล
ฮัลโหล
นอนในนี้เมื่อคืน ตอนนี้ นี่บรูโน่เมื่อคืนก็ค่อนข้างดื้อนิดนึงเขาก็แบบหาเรื่องกับเสียงข้างนอกเขาได้ยินเขาก็
ผมเป็นซิตี้บอยครับ
<laughs> แต่นั่นแหละ How's the weather? ร้อน
อ๋อร้อน
ร้อน
ดีดีดี
ดีดี
ร้อนแบบดีดีดี นี่จะกลายเป็นคำพูดเลยนะ
ใช่ดีดีดี
ดีดีดี Maybe that would be our, that's probably be our signature
ดีดีดี
thing. ดีดีดี พอไปตากแดดแล้วไปอาบแดดตรงนู้น
โอ้
เนี่ย โอเคแล้วน่าจะต้องเก็บของก่อนแล้วก็ออกจากห้องนี้ไปคืนกุญแจแล้วก็
ไปหน้าหาสักครั้ง
ไปหน้าหาดสักนิดนึง แล้วหลังจากนี้เราจะไปภูเก็ตนะทุกคน
ใช่จ้ะ
ที่มีหาดที่สวยที่สุดในโลก
เย้
น่าจะใช่สวยที่สุดในประเทศไทยน่าจะใช่ก็ในประเทศไทยก็ใช่นะ
ในโลกเลย เออเคลมซะ โอเค
ก็มันก็สวยนะสวยที่เราเคยเห็นนะ
อือฮะ มันก็สวยอยู่หรอก
นั่นแหละ นั่นแหละเราจะไปเก็บของ ทำธุระกันแล้วก็ไป
อือฮะโอ
แล้วก็เจอกัน น่าจะเจอกัน้ในรถหรือว่าที่กินข้าวตอนกินข้าวเที่ยง ต้องหาหน่อยเราจะไปเดินที่หาดแล้วเจอกันที่หาดโอเคบาย ว้าว น้ำขึ้นแล้ว
What's beautiful in Thai?
สวย
Oh yeah, สวย
Yeah.
Yeah, ดีดีดี
สวยมาก
สวยดี
ทางนั้นสวยมากเพราะว่าเป็นเหมือนเกาะเลยเนาะ เหมือนเป็นเกาะ <laughs> สวัสดีครับทุกคนขึ้นรถแล้วกำลังจะไป เติมน้ำมันแล้วก็หาข้าวกินใช่
หาข้าวกิน
หิวมากพ่อหิวไหมหิวไหม Hungry หิว
Ah,
หิว
หิวไหม
หิว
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 หิวมาก
หิว
หิวมากหิวมากหิวมากมาก
หิวมาก
หิวมากมากดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี
ดีดีดี โอเค
จะไปหาข้าวกินโอเคไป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 เจอกันเจอกัน
ไปเจอกันที่ร้านข้าว
In my mind to compare the North.
ว้าวฝนตกหนักมาก
ตกมาก
อันนี้อากาศที่ปากใต้เหรอ
จริง
ฝนตกบ่อยมากเลยนะ
ตั้งแต่ตอนมาคือตกไม่หยุด
ใช่เมื่อวานก็ตกวันนี้ก็ตก
เออ
อ่า
ตกตั้งแต่ประจวบจนสุราษฎร์
ใช่
<laughs>
มันจะตกนิดนึงแล้วก็หยุดแห้งแล้วก็ตกอีก
ใช่ เออ
อันนี้เอาตลอด
ฝนเป็นไบโพล่า
ใช่ใช่ เบอร์เกอร์ของประเทศไทย
อ่า ฮะ
It's the burger of Thailand. When you don't know what to eat, get a กะเพรา
อ่าฮะ
<laughs> เมนูสิ้นคิดใช่ไหมนั่นแหละ
อ่าฮะ
<laughs> อร่อยไหม
อร่อยมาก
อร่อยมาก
อืม
ดีดีดี
<laughs> อร่อยมากและดีดี
ดีดีดี
Ah,
ก็คือ
okay, good.
นี่เกิดถ้าอธิบายว่าอันนี้ที่พ่อกินคืออะไร
คือข้าวผัด เครื่องแกงข้าวผัดคลุกเครื่องแกงใส่ผัก
ใช่ <laughs> เก่ง
ดูทำไมดูได้กันเลย
เผ็ดแบบใต้เนอะ
ใช่
ก็ต้องมีน้ำปลา
แล้วก็มีพริก
มีพริก จะดูว่า เผ็ดปกติเผ็ดกลางของภาคใต้มัน เผ็ดแค่ไหน
ใช่
ว้าว
เป็นไง
กินไหม
ได้
แต่หิวข้าวแน่เลยนี่ ไป
Spicy?
น้ำมัน spicy
A little bit, yeah. Yeah, it's lots of chilies.
อืม
มันเผ็ดเนาะ
อืม
นี่นะ
โอ้
มีพริกเยอะมาก
โอ้
<laughs> ชอบ
โอ้โห
นี่คุณจะมาแล้ว
ค่อนข้าง
โอ้ มันน่ากินมาก
อืม
อ๋อมันเป็นแบบว่าทะเลเนาะ
อืม
อู้ ไม่น่ากิน
ใช่เอาช้อนเลย
อ่ะเธออยากได้ช้อนเหรอ
อืม
ช้อนส้อมไหม
อืม หวานเหรอ อร่อยได้พริก พริกพริกพริก
อ้าว
ยกมาทั้ง
นี่เหรอ
ทั้งหมดเลยยกมาทั้งขวดยกมาทั้งนะ
อ้าว
ทำอะไร หวาน
อร่อยไหมเราอยากชิม ชิมหน่อยชิมหน่อย
ร้อนไหม
ไม่เป็นไร มันเผ็ดไหม
ไม่ เออจะใส่พริก
อืม อืม
อร่อย
ร้อนมาก
อืมร้อนมาก คุณทำไหม
อืม อร่อย เราชอบเส้นเหลืองฮะ
อันนี้เส้นเหลืองใต้อะเส้นมันจะใหญ่
อืม น่ะ
เอาทิชชู่มาหน่อยค่ะ
ทางนี้เอง
อู้
ว้าว
Yeah.
เผ็ดกลางของเราไม่เท่ากัน
แต่เราชอบเผ็ดแบบใต้มากกว่า
อืม
คือเผ็ดที่เราชอบ
อืม
อืม อืม อร่อยมาก อืม เราได้ชาเขียวด้วย เออเป็นขวด ไม่ต้องรอด้วย อ่า
ของเราเป็นมัทฉะลาเต้
ของเราเป็น Eastian Green Tea Original Flavored ฮะ
Plum with plum power.
พลัมไม่พลัมเปล่าอ่ะมันคืออะไร
He got the plum with the plum power.
บวย บวย It's plum.
อ๋อเหรอ
อือฮึ
ใช่พลัม
Well, would it be plum? Because it says it's plum.
<laughs>
Plus also the picture on there looks like plums.
It's plum.
So I fancied plum.
พลัมพลัม
Plum plum.
So hopefully aloe magma.
บวย
I know, aloe, yeah, DDD.
อร่อยมากดีดีดี
Maybe, right?
maybe
We'll see.
maybe
ตลก
ดูอากาศวันนี้โคตรแบบครึม
Oh, you can there because I have to wet my thing.
All right.
ๆไม่มีแดดอากาศดีไหม
ดีดีดี
ดีดีอากาศดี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 
ดีดีดี
แต่ว่าพ่อคิดว่าไม่ พ่อคิดว่าอากาศไม่ดีเพราะว่าไม่มีแดด
มันไม่มีแดด
เขาต้องการแดด
อ่าฮะ
ตอนแรกเขาบอกว่าเขาจะมานั่งอาบแดดสัก10 นาที
จริงเหรอ
อ่าฮะ เขาอยากใช่เขาบอกตอนที่เรากำลังจะไปกินข้าวเขาบอกว่าอยากไปนั่งอาบแดดสัก10 นาทีที่จะได้แบบผิวแทนบ้างบ้างเงี้ย
แทนอยู่แล้วนะ
Plum time.
Thank you ปั๊มกิน บ วย
Here we all go then.
It's like jelly.
อืม
เหมือนเจลลี่เลย
อร่อยไหม
Hello, Mark. DDD.
อู้
ว้าว
มันหวาน
Strong taste.
หวานเจี๊ยบ
Wow.
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบ โอเคเราจะ
รอนะรอ
ก็รอ ชาเขียวของเธอ
No, thank you.
แล้วก็ขึ้นรถ อีก2 ชั่วโมงถึงภูเก็ตประมาณนั้นอ่ะ
ไปเจอกันที่ภูเก็ต
ใช่ก็เจอกันที่ภูเก็ตนั่นแหละโอเค bye bye เจอกันที่ภูเก็ตบอก say เจอกันที่ภูเก็ต
Jakanti Phuket.
เย้
Woo! That's a good one.
เจอกันที่ภูเก็ต
ดีดีดี
ดีดี
DDD.
ผมจะนับ3 2 1ถึงภูเก็ตแล้วนะครับทุกคน เย้ กำลังข้ามสะพาน
อันนี้ก็คือสะพาน ภูเก็ต ว้าว
อ๋อดูวิวสวยมาก
Dad อ๋อโอเค <laughs> ว้าว
โอเค
และนี่ก็คือสะพานเทพกษัตรีและสะพานท้าวศรีสุนทรนะคะทุกคน
นั่นแหละ
เต่า
อันนี้เหรอนี่ประตูไม่ใช่เหรอ
นั่น นั่นไหมอันนี้เขาเรียก
นี่ประตูเขาเรียกว่าประตูเมืองภูเก็ต
ใช่ The turtle เต่าแล้วก็ turtle อีก
ใช่
วู้
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
นี่พ่อผมนะครับ